ลองสอบถามกันดูว่า เอ๊ะฟอร์ดเนี่ยเขามีรถรุ่นไหนบ้างที่แบบทุกคนสนใจ
อือฮึ
บางคนอาจจะไม่ชอบกระบะ
อืม
ก็เป็นแบบว่าเอ้ยเป็นแบบมัสแตงไหมหรือว่าเออถ้าเป็นรถครอบครัวก็เป็นอีกคันหนึ่งไหมอะไรเงี้ยถาม
อืมเป็นรุ่นอื่นอะไรเงี้ยสปอร์ตอะไรเงี้ย เอเวอเรสต์อะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ใช่ วิต้องถามผู้รู้นะคะ
เออ
วิธีง่ายๆแค่นี้อยากให้ทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่โปรไฟล์นะคะ คลิกลิงก์นะคะ ลงทะเบียนยิ่งลงเยอะเท่าไหร่ เขาจะได้เห็นพลังชาวด้อมของเรา
อ่า
ทุกคนกดหัวใจไม่พอเขาได้เท่าไหร่แล้วนะ4 ล้านหัวใจ อ่ะ ก็ขอแบบ
high score เท่าไหร่นะ high score
ฮะ
ที่นี่เท่าไหร่นะเราจะ
200,000เราชนะแล้ว
โอ้ยชิว
แต่ว่าลงทะเบียนเราจะชนะหรือเปล่าไง เพราะฉะนั้น
ๆเออใช่ใช่
ถ้าทุกคนอยากให้เราไปอีเวนต์ฟอร์ดเพื่อฟอร์ดเขาจัดอีเวนต์เราจะไปร้องเพลงคู่กันอย่างนี้
ครับ จริงเหรอ ร้องเพลงคู่กันเหรอ
พูดไปก่อนเผื่อลูกค้าซื้อพูดไปก่อน
โอเคได้ได้โอเค
ทุกคนไปลงทะเบียนเยอะๆ ลงทะเบียนเยอะๆนะคะ ให้เขาเห็นพลังชาวด้อมของเราเผื่อเราจะได้ไปร้องเพลงในงานอีเวนต์ด้วยกันอ่ะพูดถึงเรื่องออกกำลังกายแล้ว
อ่ะ ได้
เดี๋ยวเราจะไปสาธิตวิธีออกกำลังกาย
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเบสจะสอนทุกคนเอง สอนพี่แพทริคด้วย
อ่า
วิธีเดี๋ยวเราไปที่รถนี่เลยแรปเตอร์ไป
ได้ เอาเสื้อไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะ อยากใส่เหรอคะ จะถอดใส่ตรงนี้เลยเหรอคะเว้อ
อ่ะเฮ้ยตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราไป
เราเอามุมไหนดี มุมไหนแสงสวยคะ
นู่นกัน
ขอแสงสวยๆค่ะเขาบอกมุมนี้แสงสวย ขออนุญาตฝากโทรศัพท์สักครู่ อ่ะ วิธีแรกนะคะ คือก่อนที่เราจะเข้าอุ๊ย
ระวังระวังครับระวังรถเขาเป็นรอย
ไม่กลัวไม่ระวังหนูเจ็บหรอ
อ๋อเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
อ่ะข้างหลังก่อน เอาตรงไหนก่อนคะ ข้างหลังก่อนอ่ะถ้าข้างหลังก่อนต้องท่านี้เลย
อ่า
คืออย่างผู้ชายอย่างเงี้ย วิดพื้น
อ่า
แต่ผู้หญิงอย่างเรา มันจะลงไปวิดพื้นมันก็ไม่สวย เราก็ต้องเปิดหลังรถค่ะ แล้วก็วิด
นี่คุณมีพื้นเป็นเหรอ
คุณอย่าบังก้มผมนี่ผมขอโทษ
เอ้า เอ้ย
ทำได้ปะ
โอ้โหสบายมือเดียวยังได้เลย
อ่ะ
<laughs> อ่ะสองมือก่อนสองมือ อันนี้แบบว่า
วิดพื้นไงคะ
push up
ไม่ใช่วิดพื้นเขาเรียกว่าอะไรนะวิดห
เอ้ย ไม่จะต้อง
ลังรถ
วิดท้าย
วิดท้ายรถ
เอ้ยแต่ว่าแบบ
ถ้าวิดท้ายรถ
วิดท้ายอยู่
อยากเห็นกล้ามจังเลยอะค่ะ
เอ้าไม่บอก
<laughs>
<laughs>
ประมาณนี้คือหลังรถอะเราก็สามารถแบบว่าวิดหลังรถได้เป็นท่าออกกำลังอีกหนึ่งท่า
ใช่ครับก็แบบออกกำลังกายนี้ได้
เรา แต่ว่าข้างๆรถอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคือเวลาก่อนที่เราจะขึ้นไปในรถอะ
อ่ะฮะ อืม
ก่อนที่เราจะขับรถใช่ไหม
อ่ะฮะ
บางคนแบบเอ๊ะเราต้องวอร์มก่อนหรือเปล่าหรือว่าบางคนแบบเหมือนยืนพิงรถอย่างเงี้ยมันก็สามารถเป็นท่าออกกำลังกายได้นะ
อืม พิงรถอ่ะนะ
คือใช่แล้วเราก็ย่อลงนิดนึง
อ่ะฮะ อ๋อแบบ squat อะไรอย่างเงี้ยเหรอเล่นขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือน squat ปะใช่แต่ว่าวิธี squat ที่ถูกต้องอ่ะคือหลังกับตรงเนี้ยเราอ่ะมันต้องตรงด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะเราใช้รถเราอ่ะเป็นตัวแบบเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไม้ให้เราแบบว่าค้ำไว้ว่าแบบเอ้ยหลังเราตรงแล้วนะยึดหลังเราไว้แล้วเราก็ย่อขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ อ่ะฮะ อ่า คุณชอบ
เฮ้ยหนูเก่งอ่ะทำไมหนูเก่งอ่ะ
คุณชอบแบบว่าผู้ชายเล่นฟิตเนสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมจำได้
ไหนลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
squat อะนะ
อย่า เอาหลังให้ตรงกับท้ายรถ
แล้วเราก็จะมาเช็ดรถกันนะครับ
นี่ใคร train ใครวะ นี่ใครเป็นเจ้าของรถวะเนี่ยใคร เก่งเรื่องรถไม่ใช่เหรอเคยทำไหมเนี่ย
อะไรนะเคยดิแต่มันเหมือนมาเช็ดรถไปหน่อยวะ
ทำ รถเขาสะอาดมากค่ะคน
อ๋อโอเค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 ได้ได้ครับ
ไม่ใช่เราไว้ดันไว้เฉยๆแต่ว่าถ้าแบบว่ารถเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จริงมาอาจจะอันนั้น
แบบมันเหมือนกับว่า save ให้หลังเราตรงอะไรเงี้ยให้มันโฟกัสที่ขาอะไรอย่างเงี้ย squat
ใช่เหมือนแบบว่าใช่ ช่วยได้ และมีอีก
ท่าเนี้ยดีรู้เปล่าท่าคุณแบบปั้นปั้นก้นปั้นอะไรอย่างเงี้ยได้ท่าเนี้ย
ปั้นกด มีอยู่แล้วค่ะ
<laughs> กี่ rep
จริงๆปกติเบสทำอะเซตละประมาณ30แต่ทำเป็นแบบเป็นเซตไปสมมติ 30 3ท่านี้30ท่านั้น30อะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเซตไปอะไรเงี้ยถ้าสมมติให้ทำ30ครั้งเลยเหรอคะไม่เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับโหวต
อ๋อ อ่า ให้ขับบทว่าอะไร
ให้โหวตว่าให้พี่แพทริคทำท่าไหน
น่า
มี
จะแบบเข็นรถอะไรอย่างเงี้ย
ยากเกิน อย่าง
<laughs> เออ
ทุกคนอย่าลืมส่งของขวัญสติกเกอร์หัวใจนะคะ
ใช่ครับ
ท่าต่อไปคือ
ส่งมา ท่าปีนรถ
ไม่ใช่
ท่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าเราสามารถ
อ่า
แบบจ็อกกิ้งได้เบาๆนะ
อ๋อ
get ปะ
เออแต่ว่าอันเนี้ยน่ะรับน้ำหนักได้เยอะมากคือแบบพูดเลยว่าสมมติเราขึ้นไปยืนกันสองคนอ่ะไอ้ตรงข้างๆเนี้ยมันแข็งแรงมาก
ใช่ใช่ใช่และอีกท่าหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ปวดน่องเนาะขออนุญาตนะคะ
ใช่
TikTok อย่างเงี้ยคือเราสามารถแบบ ค้ำน่องยืดขาได้มันจะช่วยเรื่องของน่องได้
อ๋อยืดยืดขายืดยืดตรงนี้เออ ใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเบสเคยทำเวลาขึ้นรถจริงๆคือเบสจะแบบยืดไปยืดมามันจะช่วยให้แบบน่องเราไม่ตึงเลย
ยืด อืมอืมใช่ใช่
แล้วการยืดน่องอ่ะทำช่วยให้ขาเรียวด้วย
อืม
สำหรับใครที่ใส่ส้นสูงบ่อยๆอย่างเบสใส่ส้นสูงบ่อยออกงานใช่ปะ
ครับ
น่องมันจะแข็งเพราะฉะนั้นวิธีการที่ทำให้แบบน่องเราไม่เป็นก้อนอ่ะเราต้องยืด
อืม อืม
เรื่อยๆอะไรเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ย
อ่าคุณบ้านคุณนักกีฬาอยู่แล้วเนี่ยแบบว่ายืดบ่อยอยู่แล้ว
เฮ้ย แน่นอน
แน่นอนครับ
และอีกท่าหนึ่ง เอาตรงนี้แล้วกันเราจะได้ปรับเบาะได้
ได้ครับ เอามา
คือเราเข้าไป
อันนี้คือให้คุณผู้หญิงเขาแบบว่าสอนวิธีการ workout เลยนะสอนวิธีการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
หรือพี่มาสอน
ไม่ไม่เกินนี่แหละดีแล้วเดี๋ยวผมไปขึ้นฝั่ง นู้นก็
sit up ไหม sit up
มาเด็ด
อันนี้คือ sit up ทุกคนมัน sit up ได้ ทุกคนเบลอุตส่าห์สาธิตให้ทุกคนไปใช้ได้เหมือนเด็กเล่นรถอะไรล่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนผมอยากรู้เหมือนกัน
อะไรอะ
นี่ปกติคุณยังไม่เคยนั่ง Raptor เลยนี่ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แต่เคยนั่งมาแต่ง
<laughs> จะไปบอกเขาทำไม ไม่มีใครรู้อ่ะเรามาเรื่องของ sit up
<laughs>
นี่ปรับเบาะใช่ปะแล้วก็ sit ได้
อ่า
แต่อีกวิธีหนึ่งนะถ้าสมมติว่าใครที่แบบอุ๊ยเราจะมาปรับเบาะซิทยังไงอ่ะเราก็ปรับเบาะขึ้นมาอีกวิธีหนึ่งเบสทำ
เอ้ยเพิ่ง เคยลองเอนแบบเอนเบาะใน Raptor นี่แบบนอนสบายนะเนี่ย
เวลาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันก็นอนเอนได้นะ
เออ ไม่คือแบบมันชิลมากเลยนะเนี่ย
อีกวิธีหนึ่งนะทุกคนสำหรับใครที่ขับรถอะไรเงี้ยแล้วอยากมีได้กล้ามท้องเพราะว่าเบสมีร่อง11คุณรู้ป่ะเนี่ยว่าผมมีแบบร่องซิกแพคนิดนึง
เฮ้ยจริงเหรอไหนดูหน่อย
คือเว <laughs> ลาที่เราขับรถอะทุกคนเราสามารถเกร็งท้องไปด้วยได้ เนี่ย เกร็งตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ขับแล้วก็ปล่อย
อ่า
แบบบางทีเราเกร็งไว้แล้วเราก็จับเวลาสักแบบ10 วิ15 วิเอาที่เราไหวแล้วเราก็แบบผ่อนคลายแล้วเราก็มาเกร็งใหม่อะไรแบบเนี้ย
อ่า
มันช่วยทำให้เรามีกล้ามท้องได้อันนี้คือวิธีออกกำลังกายในรถ
เออ แบบว่าขับไป
อ่ะ เราให้แฟนคลับโหวตไหมคะ
โหวตอะไรครับ
พี่แพทริครีวิวรถหน่อยค่ะ
มีอะไรนะครับ จริงเหรอครับ อยากให้ผมรีวิวคันนี้เหรอครับ ใช่ครับมันเบาะไฟฟ้านะทุกอย่างแบบว่าไฟฟ้าหมดคือในเนี้ยปรับไม่ต้องมีแบบว่ามาโยกอะไรเงี้ยขึ้นหน้าขึ้นลงแบบไปข้างหลังอะไรเงี้ยใช่ไม่เป็น
ใช่ ไม่เป็นแมนนวล
manual แต่ว่าคันนี้เป็นสีเทาปกติคุณชอบสีอะไร
จริงๆชอบสี
สีดำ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 
ดำค่ะ
เออใช่คุณชอบสีดำใช่ไหมนู่นข้างนอกก็มีคันหนึ่งเห็นปะ
<laughs> โอ้นี่ขับรถอะไรมาเหรอคะ
เอาแน่นอนก็ Raptor สิครับ
อ๋อ
เพราะว่าคุณยังไม่เคยลองนั่ง Raptor
หนูจะได้นั่งวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่กินข้าว
ไปส่งที่บ้านเนี่ยเหรอคะ
ก็เดี๋ยวไปกินข้าวอะไรกันมา
อ๋อ ไม่พูด ชวนตรงนี้เลยอะไรวะ
<laughs> เดี๋ยวตรงนี้เลย
เราไปถึงไหนแล้วคะ
กดดันไงใช้กล้องกดดันไง
ใช่นี่คุณไม่ต้องจำนี่ว่า1 2 3 4คืออะไร
<laughs>
ดิฉันน่ะต้องจำว่าต้องทำอันนี้ต่อแล้วไปอันนั้นต่อ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวผมรีวิวต่อดีกว่ารีวิวต่อวันนี้ฝนตกใช่ป่ะฝนตกหนักอ่ะจริงๆคันนี้เนี่ย
ค่ะ
ลุยน้ำได้ดีมาก ตอนช่วงที่แบบน้ำท่วมอะไรคันนี้แบบไปได้ทุกที่เลยเพราะว่าน้ำอ่ะมันสามารถลุยได้น้ำขึ้นมาถึงกับ80 เซนเลยนะ
ว้าว
ใช่คือแบบว่า
มีความรู้
80 เซนก็จะประมาณอย่างเงี้ยคือซึ่งสูงมากๆอ่ะถ้าเทียบกับตัวแพทริกอ่ะ
แต่รถก็คือยังวิ่งได้คือวิ่งในน้ำได้ปกติ
วิ่งได้วิ่งได้ ใช่
อ๋อ
80 เซนติเมตร คันนี้แบบว่าลุยได้ทุกที่
อ๋อ
แล้วก็คันนี้แบบว่าที่บอกว่าลุยได้ใช่ป่ะสามารถปรับเป็นขับสองหลังหรือว่าขับสี่ก็ได้
คืออะไรอ่ะ
ขับเคลื่อนล้อหลังหรือว่าขับเคลื่อนสี่ล้อได้
อ๋อ
เอ้ย <laughs> คุณไม่รู้จริงเหรอว่าแกไม่รู้
ขับ พี่ว่าหนูเหรอ
ไอ้ ไม่
อะไรไงนะขับอะไรนะ
ขับเคลื่อนล้อหลังได้
ขับเคลื่อนล้อหลังเป็นยังไง
ก็คือสมมุติว่ารถมันจะมีขับเคลื่อนล้อหน้าขับเคลื่อนสี่ล้อหรือขับเคลื่อนล้อหลัง
มันก็ต้องไปพร้อมกันสี่ล้อมันจะเคลื่อนล้อหน้าล้อหลังแยก
ไม่แบบลงแรงลงแรง <laughs> เอาล้อออกอย่างเงี้ยเลยขับเคลื่อนล้อหลัง ไม่พูดงงไปหมดละคือเอาง่ายๆคืออย่างนี้คือการขับขี่อ่ะไอ้การขับเคลื่อนของรถอ่ะมันจะมีหลายแบบใช่ไหมซึ่งคันนี้สามารถปรับได้สมมุติว่าเวลาเราต้องการที่จะลุยใช่ปะมันต้องการความตะกุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็เราปรับเป็นขับสี่มันจะได้แบบว่าลุยในดินได้ไม่ติดหล่มไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ อืม อ่า เอาคือเครื่องนี้สามารถปรับได้
ใช่ใช่คันนี้สามารถปรับได้คันนี้ดีมากเลยแบบแพทริกใช้ก็แบบชอบมากเพราะว่าแบบว่า
อ๋อ แต่เขาบอกว่ามันมีหมวดที่มันปรับเสียงได้
ใช่ปรับได้ด้วยก็คือสมมุติว่าคือคันนี้เนี่ยเครื่องค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมเป็นเครื่อง6 สูบนะครับ3,400
ค่ะ
แรงม้า
ว้าว
นะ ซึ่งแบบว่า บางทีแบบว่าโอเคเครื่องมันใหญ่อะไรเงี้ยเสียงมันอาจจะดังหน่อยอะไรเงี้ยเวลาเข้าหมู่บ้านหรืออะไรเงี้ยสมมติคนอยู่มันสามารถปิดให้มันแบบว่าเงียบได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ลืม แล้วก็ปรับ แต่เวลาที่เราแบบอยากจะไป
อยากจะซิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ซิ่งเราก็ปรับ
ปรับใช่
อ๋อ
ก็ปรับดังได้ เออ
ลองสตาร์ทได้ไหมอ่ะให้ปรับให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ ได้ครับ
พี่แพทริคทำงานค่ะ
<laughs> ได้ครับ
<laughs> ไหนปรับตรงไหนคะ
คืออันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้สังเกตฟังเสียงท่อนะเดี๋ยวจะ อันนี้คือแบบว่า เอาให้มันเบาก่อน
อันนี้เบาเหรอ
อันนี้แบบเงียบ
อ่ะแล้วเพิ่มเลเวลขึ้นมา
ใช่ปะสมมติว่าถ้าอยากให้ดังขึ้นใช่ปะก็เข้าเป็นโหมดนี่ปกตินะมันก็จะดังขึ้นมานิดนึง
อ่ะฮะ นี่สปอร์ต
ถ้าสปอร์ต ก็จะดังขึ้น
สปอร์ตเปลี่ยนเสียงแล้ว
บาร์ห้าจะดังสุดอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบเวลาเบิ้ล
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดูดันไม่เกรงใจใคร
เฮ้ยเท่อะ
ใช่ปะ
เท่รถเท่
เอา แล้วผมเทปะ
เท่อยู่แล้ว
จริงปะ
จริงที่สุด
ห้ามโกหก
แม่หนูเคยโกหกเหรอ
<laughs>
ที่สุดในใจเบคคำสิง
เฮ้ย
คือฟอร์ดแรงเจอร์แรปเตอร์
<laughs>
ฉันหมายถึงรถ
แต่
คอมเมนต์อวยยศชื่นชมมากมาย